สวัสดีครับ วันนี้ nara asset พาท่านมาชมที่ดินเนื้อที่ แปดสิบ ตารางวาครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ซอยรัชดา สามสิบหก แขวงจันทรเกษม เขตจตุจักร กรุงเทพมหานครครับ ที่ดินแปลงนี้มีหน้ากว้าง สิบสี่ เมตร ลึก ยี่สิบสอง เมตรครับ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากถนนหลักเส้นลาดพร้าว หกจุดหนึ่ง กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลเปาโลเกษตร ห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตร ห่างจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร ห่างจากห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าว สี่จุดสาม กิโลเมตร ห่างจากห้างเดอะสตรีทรัชดา หกจุดศูนย์ กิโลเมตร ห่างจากห้างเดอะมอลล์บางกะปิ เก้าจุดเก้า กิโลเมตร และห่างจากโรงพยาบาลลาดพร้าว เจ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตร และห่างจากสนามบินนานาชาติดอนเมือง สิบห้า กิโลเมตรครับ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้คือ ที่ดินอยู่ติดกับถนน การเข้าออกค่อนข้างสะดวก บรรยากาศบริเวณรอบๆที่ดินค่อนข้างร่มรื่น เงียบสงบ ที่ดินตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนครับ เจ้าของที่ดินแปลงนี้ต้องการขายที่ดินแปลงนี้ในราคาตารางวา สองแสน บาท หากท่านใดสนใจติดต่อคุณโต้ง โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง หก สี่ สอง ครับ nara asset ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ